กับข้าว style ส้มโอ สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำเมนูง่ายๆ นะคะ นี่คือต้มปลาดุกนะคะ ต้มปลาดุกแจ่วเด้อทุกคน สิแจ่วปลาดุก นี่ อันนี้ก็คือปลาดุกที่เราต้มเสร็จแล้ว การต้มปลาดุกก็ต้มง่ายๆ เนาะ ใส่น้ำ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด หมากพริก แล้วก็มะขามเปียกเด้อทุกคน ใส่ปลาร้าลงไป อันนี้ก็จะมีหอมนะคะ ใส่ต้นหอม ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีผงชูรส แล้วก็น้ำปลาแค่นั้นนะคะ นี่ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย แล้วก็ตักพริกขึ้นมาใส่ครก แล้วก็เอามาตำให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วแกะเนื้อปลาลงไประวังก้างมันนะคะ เราต้องเอาแต่เนื้อนะ ใส่ก้างเดี๋ยวมันสิติดคอเด้อ แกะให้มันได้แบบนี้เด้อจ้า แล้วเราก็เอาผงชูรสลงไปเลย ปรุงเลยนะคะ ตอนนี้ เราปรุงตอนไหนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เสร็จแล้วก็ตำเนื้อปลาให้เข้ากับพริกที่เราตำไว้นะ ตำให้ละเอียดแล้วแต่ความชอบ บางคนจะไม่ชอบละเอียดมาก บางคนจะชอบเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ อันนี้คืออาหารอีสาน เสร็จแล้วตักน้ำต้มที่เราต้มไว้กับปลาดุกอะค่ะ ตักใส่เลย ตักตามที่เราต้องการ นี่เคล็ดลับต้องใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่มันจะมีแต่รสชาติเค็มค่ะ มันจะไม่อร่อย ต้องใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ ลองไปทำดูเด้อทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยใส่ นี่เสร็จแล้วน้ำยังน้อยอยู่นะคะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีก เผื่อเราใส่ต้นหอมแล้วมัน
จะได้พอดีนะคะ นี่ เสร็จแล้วหั่นหอมเลย หั่นหอมลงไปเลย หอมของเราก็จะมีต้นหอมกับผักชีนะคะ หรือว่าหอมบั่วกับหอมป้อมเด้อ ใส่แค่สองอย่างนี้ก็อร่อยแล้ว นี่ แจ่วปลาเราก็จะมีนึ่งผักด้วยนะคะ เสร็จแล้วมากินกันเลยทุกคน พร้อมเสิร์ฟ